สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่รับฟังวิทยุ เสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เราขึ้นบทใหม่นะครับว่าในเรื่องของการอัซซิกร นะอัซซิกรุ แปลว่าการลำลึก การละรำลึก ตัวรอเรือข้างหน้า รำลึก นะ อัซซิกร หรือบ้านเราเรียกซิกเกต นะการลำลึกลำลึกอะไรซิกรุลลอฮ์การลำลึกถึงอัลลอฮ์ อัซซิกรหรือการรำลึกหมายถึงสิ่งที่แสดงออกมาโดยทางลิ้น และก็จิตใจ นะ แสดงได้ด้วยกับทางลิ้น นะลิ้นก็กล่าวออกมา บางคำเป็นคำ ที่แสดงถึงการรำลึกถึงอัลลอฮ์เช่นเวลาเรา ได้เนียมัตเราก็จะกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์สรรเสริญอัลลอฮ์ เห็นไหมรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ย ไม่ลืม เวลาเราเห็นอะไรที่มันตระการตาตระการใจเราก็กล่าวมาชาอัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ประสงค์ เรามีนัดหมาย หรือเราอาจจะสัญญาอะไรเอาไว้ที่มันยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตเราก็กล่าวว่าอินชาอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ ดังนั้นวิถีชีวิตของพวกเราเนี่ยมันมีการซิกรุลลอฮ์อยู่แล้ว มีคนให้ของมาเราก็บอกยะซากัลลอฮุค็อยรันเห็นไหม แทนที่เราจะบอกขอบคุณ แต่เราเปลี่ยนเป็นดุอาให้กับเขา หรือจะเป็นเรื่องอะไรอีกล่ะ เวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ดีว่าอียาซุบิลลาห์ อะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้คุ้มครองให้เรารอดพ้นจากสิ่งดังกล่าว ก็คือสิ่งไม่ดี เห็นไหม เหล่านี้ เป็นคำที่เรากล่าวออกมา เวลาเราเจอตามสถานการณ์ต่างๆ ไม่ใช่เวลาอะไรตกใจกับกล่าวอะไรไม่รู้ไอ้นั่นตกมั่งไอ้นี่ตกมั่ง บางคนด่าคำหยาบคำโพลน มันก็แสดงถึงความ ที่หัวใจของเราเนี่ยไม่ได้ผูกพันกับ ศาสนา แต่คราวนี้พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับเราต้องใช้ให้มันถูก บางทีเนี่ย เหมือนจะดีนะ แต่ไม่ถูกเช่น คำว่า อินชาอัลลอฮ์ บางคนเนี่ยเข้าใจเราจะตอบอินชาอัลลอฮ์เนี่ยคือไม่ไป จริงๆไม่เกี่ยวนะ แต่บ้านเราเนี่ยจะเข้าใจแบบนั้น สมมุติเฮ้ยพรุ่งนี้มา เข้ามาบ้านหน่อยดิอินชาอัลลอฮ์ แล้วดูพรุ่งนี้ดิ หายจ่อมไปเลย จนกระทั่งเวลาใครพูดอินชาอัลลอฮ์เนี่ยเฮ้ยมาหน่อยดิ กับอินชาอัลลอฮ์ไง กลายเป็นเหมือนว่าจะไม่รับปาก แต่จริงเนี่ยให้รับปากก่อนเนาะพี่น้องรับปากก่อน แล้วก็ค่อยกล่าวว่าอินชาอัลลอฮ์ มาได้อินชาอัลลอฮ์ อันนี้ แล้วเวลาที่เราจะสื่อสารกับใครก็แล้วแต่ให้มันได้ใจความด้วย นะ อัลฮัมดุลิลละห์เอาเรื่องอะไร นะ เช่นคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เป็นไงบ้างสุขภาพ ได้ข่าวว่าป่วยนี่อัลฮัมดุลิลละห์ แต่ก็ไม่ได้ตอบนะว่าไอ้ที่ป่วยมาเมื่อก่อนหายดีหรือยังยังไง แล้วก็ลูกจะเรียนที่ไหนถามต่อ เขาก็บอกอินชาอัลลอฮ์ เห็นไหม แล้วก็กับข้าววันนี้เป็นยังไงบ้างถูกปากมั้งปากอัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็ตอนนี้ทำงานอะไรกันอยู่ล่ะอัลฮัมดุลิลละห์ พรุ่งนี้มีนัดไปไหนไหมอินชาอัลลอฮ์ ถามไปประมาณ10ข้อพี่น้องได้2คำคืออินชาอัลลอฮ์กับอัลฮัมดุลิลละห์ ไม่ได้อะไรเลย คือไม่มีคำสนทนาอะไรเลยที่มันต้องมาหลักมาก่อนที่เราจะกล่าว เช่น สุขภาพเป็นยังไงบ้างสบายดีหายแล้วไอ้ครั้งที่แล้วไปมาเนี่ย พอดี อัลลอฮ์ได้ยาตรงอัลลอฮ์ให้หายอัลฮัมดุลิลละห์มันก็พูดหน่อยสิ ไอ้ลูกแกจะไปเข้าเรียนอ๋อนี่เดี๋ยวจะไปเข้าเรียนที่โรงเรียนบางกอกนี่เดี๋ยวจะไปเรียนที่สันติชนเดี๋ยวจะไปเรียนที่สวนสันติจะไปเรียนที่ อนุบาลบ้านสวนหมากเนี่ยผมเอ่ยชื่อมัน ก็ได้วางแผนเอาไว้ไม่ใช่อินชาอัลลอฮ์ไม่รู้เรื่องเลยจะไปเรียนไหนก็ไม่รู้ ไอ้แบบนี้พี่น้องผู้มีมาทั้งหลายไอ้นี่ไม่น่าคุยด้วยเพราะอะไรเพราะไม่ได้ข้อมูลอะไร พอคนนี้มันถามเราเราห้องน้ำไปไหนเราก็บอกอัลฮัมดุลิลละห์ เราก็ไม่บอกมันหรอกห้องน้ำอยู่ไหน คุยในมัน <laughs> ให้มันรู้เรื่องด้วย นั้นใช้ให้มันถูกพี่น้องผู้มีมานทั้งหลาย นะ ในบทตรงนี้บอกว่าอัลซิกรคือการรำลึกหมายถึงแสดงออกโดยลิ้นและจิตใจ จากประการต่อไปนี้เช่นการกล่าวให้ความบริสุทธิ์หรือว่าตัสบีฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ การขจัดมลทินและการสรรเสริญ ตรงนี้เป็นสองอันนะหนึ่งให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์และก็เป็นการขจัดมลทินการสรรเสริญอัลลอฮ์สดุดีอัลลอฮ์ก็คืออัลฮัมดุลิลละห์ รวมถึงคำกล่าวในลักษณะใดๆที่บ่งถึงความ ดีงามความสมบูรณ์หรือลักษณะแห่งความสูงส่งและความสวยงามทั้งหลายต่ออัลลอฮ์ จากหลักฐานตรงนี้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกว่า อัลลอฮ์เนี่ยทรงใช้ให้เราเนี่ยซิกรหรือรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆดังโองการที่อัลลอฮ์บอกว่า ยาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุซกุรุลลอฮะซิกรันกะซีรอ วะซับบิฮูฮุบุกเราะตัววะอะซีลา และบรรดา ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อุซกุรุลลอฮ์ จงรำลึกถึงอัลลอฮ์ ซิกรอนกะซีรอ จงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้กะซีรอให้มากๆและจงกล่าวตัสบีฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ ทั้งในยามเช้าและยามเย็นคำว่าบุกรตะวะอัซีนะก็คือยามเช้าเช้าแบบไหนพี่น้องเช้ามืดนะ ไม่ใช่ดูฮานะ บุกรอตันบุกรอตานี่คือเช้าต้นของเช้าเลยก็คือหลังซุโบฮ์ เช้ามืด วะอัซีลาในยามเย็น และอัลลอฮฺตะอาลาทรงบอกว่า จะทรงรำลึกถึงบุคคลที่รำลึกถึงพระองค์ดังที่อัลลอฮฺบอกฟัซกูนีฟัซกูรูนี อัซกุรกุม ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บอกว่า ดังนั้นพวกเจ้าจงรำลึกถึงข้าเถิดข้าก็จะระลึกถึงพวกเจ้า และพระองค์ทรงกล่าวไว้ในหะดีษ กุดซี ซึ่งบันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิมบอกว่า อานะอินดะซันนิอับดีบี ข้าก็คืออัลลอฮ์นั้น เป็นเช่น การนึกคิด ของบ่าวที่มีต่อข้า วะอะนะมะอะฮูฮีนะยัซกุรุนี และข้าก็จะอยู่พร้อมกับ เขาเมื่อเขารำลึกถึงข้า ฟะอินซะกะรนีฟีนัฟซิฮิ ซะกัรตุฮูฟีนัฟซี ดังนั้นหากเขารำลึกถึงข้าในใจของเขา ข้าก็ระลึกถึงเขาในใจของข้า วะอินซะกะรนี ฟีมะละอินซะกัรตุฮูฟีมะละอินค็อยรินมินฮู และหากเขารำลึกข้าในกลุ่มหนึ่ง ข้าก็รำลึกเขา ถึงเขาเนี่ยในกลุ่มหนึ่งที่ดีกว่านั้น วะอิน อิกตารบะอิลัยยะชิบรอน หากเขาเนี่ยเข้าใกล้ข้าหนึ่งคืบ ตะกรบตุอิลัยฮิซิราอันข้าก็จะเข้าใกล้เขา หนึ่งศอก วะอินิกตารบะอิลัยยะซิราอันอักตารบตุอิลัยฮิ บาอัน และหากว่าเขานั้นเข้าใกล้ชิด หากว่าเขาเข้ามาใกล้ข้าหนึ่งศอก ข้าก็จะเข้า ใกล้เขาหนึ่งวา วะอินอะตานียัมชีอะตัยตุฮู ฮารวะละ เขาเดินมาหาข้าข้าก็จะวิ่งหาเขานี่คือการ เปรียบเปยให้เห็น ถึงความใกล้ชิด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะมีความใกล้ชิดมากกว่าบุคคลที่ ทำการ รำลึกถึงอัลลอฮฺซะอีก เรารำลึกถึงอัลลอฮฺ ถ้าเป็นระยะทางเนี่ยหนึ่งคืบอัลลอฮฺมาหาเรา หนึ่งศอกเราหนึ่งศอกอัลลอฮฺเข้าหาเราหนึ่งวา เราเข้าหาอัลลอฮฺหนึ่งศอกอัลลอฮฺมาหาเราหนึ่งวา เราเดินเข้าหาอัลลอฮฺอัลลอฮฺวิ่ง นะ นี่คือหะดีษกุดซีพี่น้อง นะมันคือการเปรียบเปรยเปรียบเทียบให้เห็นถึง ความใกล้ชิด ของพระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อบ่าวของพระองค์ขึ้นอยู่กับอะไรพี่น้อง สาเหตุที่จะทำให้อัลลอฮ์เนี่ยใกล้ชิดกับเราก็คือ เราจะต้องทำตัวใกล้ชิดอัลลอฮ์ เข้าใจนะ ไอ้ประเภทละหมาดไม่เอาเนี่ยบวชไม่เอาเนี่ยแล้วบอกอัลลอฮ์ใกล้ชิดเนี่ยไม่ใช่ละพี่น้องเอ้ยไอ้นี่ห่าง คนที่อัลลอฮ์จะใกล้ชิดด้วยนี่คือคนที่เข้าหาอัลลอฮ์ อุทิศเวลาให้กับอัลลอฮ์ คนอ่านกุรอานคนทำความดีคนอยู่คนละหมาดมัสยิดคนซิกรุลลอฮ์ คนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่สม่ำเสมอ นะ อัลลอฮ์ทรงให้เกียรติ ผู้ที่รำลึกต่อพระองค์ว่าเป็นบุคคลพิเศษล้ำหน้าผู้อื่น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าซะบะกอลมุฟัรริดูน ซะบะกอลมุฟัรริดูน บุคคลพิเศษคนที่ล้ำหน้าอยู่แนวหน้าล้ำหน้าคนอื่นเขา พี่น้องก็จะสังเกตนะพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายเวลาเขาจัดที่ให้ประธานเปิดงานคนเนี่ยเขาก็เอาโซฟามานั่ง ที่นั่งก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาได้ คนอื่นเขานั่งเก้าอี้พลาสติกไอ้นี่นั่งโซฟาคนพิเศษเนี่ย อันนี้มนุษย์ ก็ยกยอปอปั้นให้เกียรติกันไปก็แล้วแต่ นะแต่ถ้า เราอยากจะได้รับ เป็นบุคคลพิเศษณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ไม่ต้องรวยนะพี่น้องนะไม่ใช่ว่าคนรวยแล้วอัลลอฮฺจะยกคนรวยไม่ใช่ คนตระกูลดีไม่ใช่ แล้วใครอ่ะพี่น้องที่อัลลอฮฺจะยกให้เป็นบุคคลพิเศษ คนที่ล้ำหน้าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นเนี่ย ซะบะกอลมุฟัรริดูนกอลูวะมัลมุฟริดูนยารอซูลุลลอฮ์ ใครล่ะที่จะเป็นบุคคลพิเศษนะที่อัลลอฮ์ ต้องทำยังไง กอละซากิรูนัลลอฮะกะซีรัน วะซากิรอต คนที่จะได้รับสถานะพิเศษนะที่อัลลอฮ์นั้นคือคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง นะ นี่ก็คือบทนำของการซิกรุลลอฮ์นะครับ และพยายามเนาะพี่น้องวิธีการซิกรุลลอฮ์อย่างหนึ่ง ฟังศาสนานี่ก็ซิกรุลลอฮ์นะเนี่ยพี่น้องเปิดฟังฉันเนี่ยนี่ไงซิกรุลลอฮ์ เพราะฉันนี่กำลังสอนให้ก้าวใกล้อัลลอฮ์หรือฉันสอนให้ห่างอัลลอฮ์ฉันกำลังสอนให้กำลังนึกถึงอัลลอฮ์อยู่ใช่ไหมล่ะเนี่ยฟังแล้วเนี่ยอีหม่านขึ้น ฟังแล้วอยากจะ ซิกเกตกับอัลลอฮ์เลยเห็นไหม นะแต่ไม่ใช่ไอ้รูปแบบที่ว่าต้องไปโยกหัวอะไรขนาดนั้นนะพี่น้องนะเดี๋ยวเราเข้าใจคำว่าซิกรุลลอฮ์ในแบบซุนนะห์ของท่านนบี นะไปทำยังไงมันไม่ยากเลยพี่น้องหัวไม่ปวดด้วย คอไม่เจ็บอะ <laughs> ที่คอเคล็ดเลยนะ ไม่ต้องโดดไม่ต้องเต้นแรงเต้นกา วิธีเป็นยังไง นะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะครับ วันนี้จากลาตอนนี้ครับวิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์